ดวงคนที่มีลัคนาสถิตราศีเมษเดือนธันวาคมนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดวงท่านกำลังขึ้นเนอะ อาชีพการงานตึงคนแยกกันประจำคนทำธุรกิจก็เจริญก้าวหน้าดี มีโอกาสขยับขยาย กิจการการงาน การเงิน เดือนนี้ก็สแตงไหลมาเทมา ความฮัก คนโสดก็ความฮักมาโวยไปโวย คนมีกู้ก็เฮ้อระวังกับอู้กำจ๋าจะไปใจฮ้อนใส่กัน สุขภาพยังดีอยู่ แต่ระวังเรื่องความเครียด แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เดือนนี้ถ้าวางแผนอะไรอย่างไว้ โอกาสประสบความสำเร็จมีสูงเนอะสุดท้ายก็ขอให้โชคดีกู้ท่านกู้คน ถ้าอยากฟังคำทำนายที่ละเอียดขึ้น ก็ไปพอคลิปยาวในช่องนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวตัวการก็ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ